เอาล่ะดูด้านของเศรษฐกิจเนี่ยนะคะที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักแม้ว่าจะเป็นการเกิดวิกฤตทางด้านของสุขภาพ แต่นี่คือลามไปเป็นวิกฤตในทุกมิตินะคะ กรณีของด้านเศรษฐกิจนั้นทางรองนายกรัฐมนตรีนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ออกมายืนยันว่ามีเม็ดเงินนะคะเพียงพอที่จะดูแลผู้ลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาท ได้อย่างต่อเนื่องและไม่ขาดตอน โดยบอกว่าขอให้เอกชนนะคะอดทนรอให้สถานการณ์นิ่ง จึงจะทยอยผ่อนปรนภาคธุรกิจ พร้อมกับเตรียมแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนนะคะ ดูแลแรงงานที่เดินทางกลับต่างจังหวัดในช่วงโควิดนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีนะคะ ยืนยันบอกว่ารัฐบาลมีเงินเพียงพอรองรับผู้เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 รวมทั้งมาตรการเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนจะไม่ขาดตอน หลังจากพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาท ผ่านกระบวนการต่างๆแล้ว ก็คาดว่าเดือนพฤษภาคมจะมีเงินเพิ่มเติม ครอบคลุมความช่วยเหลือได้ทุกกลุ่ม ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ รองนายกสมคิดบอกว่าแม้จะกู้เงินเพิ่ม แต่ภาระหนี้ต่อ GDP ของไทยไม่สูงมากนัก ขณะที่ทุกประเทศทั่วโลกก็ต้องกู้เงินมาเยียวยาประเทศ สอดคล้องกับข้อเสนอแนะของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ที่แนะนำให้ทุกประเทศที่มีปัญหากู้เงินมาฟื้นฟูเศรษฐกิจทำให้ทุกประเทศมีระดับหนี้สูงขึ้นตลอดทั้งปี 2563 ถึง 2564 ขณะที่ไทยมีภาระหนี้ไม่สูงมาก และเมื่อยอดผู้ป่วยลดลงทุกอย่างนิ่งน่าพอใจ ก็คาดว่าอีกประมาณ 1 เดือนนะคะ จะค่อยๆผ่อนคลายให้ภาคธุรกิจได้นะคะ ฟังเรื่องนี้จากรองนายกรัฐมนตรีนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะคะ ว่าแหล่งเงินเยียวยาต่างๆ ที่จะนำมาใช้นั้นมีเพียงพอนะคะ ไม่ขาดตอนแน่นอนค่ะ
เราไปรอดแน่นอน ทุกมาตรการมาณจังหวะที่ดี แต่ทุกคนต้องรับผิดชอบ ต้องทำงานตามขั้นตอน แล้วช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ทุกคนต้องพยายามฝ่าไปให้ได้ เรามีข่าวดีแล้วก็คือว่าจำนวนผู้ป่วยผู้ตายก็น้อยลงค่อนข้างนิ่งแล้ว ถ้าเราอดทนไปอีกสักพักหนึ่งเมื่อวานนี้30ใช่ไหมถ้ามันนิ่งอย่างนี้เราลดลงอย่างนี้เรื่อยๆแล้วก็อดทนให้อีกหน่อยอีกสักเดือนหนึ่งมันจนสุดท้ายมันนิ่งหมดแล้วเนี่ยตอนนั้นแหละก็ค่อยๆผ่อนค่อยๆคลาย มันก็จะกลับมาค่อยๆดีขึ้น แต่ถ้าเราไปเร่งด่วนรีบจะปลด อย่างเมื่อวานนี้ผมก็ได้หารือกับทางเอกชนแล้วว่าการผ่อนปลนเนี่ยต้องค่อยๆผ่อน เพราะถ้าเรารีบแล้วตัวเลขมันพุ่งขึ้นมาใหม่เนี่ยคราวนี้ต้องไปเริ่มจุดเริ่มต้นใหม่เนี่ยพวกเรารับกันไหวไหมแต่ตอนนี้ที่พวกเรามีกำลังใจอยู่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเลขมันดีขึ้นไงฉะนั้นก็ช่วยกันอดทนสักนิดนึงแล้วก็ค่อยปล่อยออกมา
ค่ะก็คงจะเป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะทราบว่ายอดผู้ติดเชื้อในวันนี้นั้น หลัก10นั้นลงมาเหลือเลข2นะคะเหมือนตอนช่วงสงกรานต์แล้วนะคะเอาล่ะนอกจากนี้รองนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่ารัฐบาลได้เตรียมแผนงานร่วมกับภาคเอกชนสถาบันการเงินรัฐดูแลแรงงานที่เดินทางกลับจากต่างจังหวัดในช่วงของประกาศพรกฉุกเฉินเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้อยู่ในท้องถิ่นโดยให้สถาบันการเงินรัฐปล่อยกู้ภาคเอกชนรายใหญ่ช่วยดูแลด้านการพัฒนาสินค้าการตลาดกระจายสินค้าจากท้องถิ่นไปทั่วประเทศเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนะคะทำให้คนที่กลับไปยังท้องถิ่นนั้นได้มีงานทำค่ะ